สนับสนุนโดย เอส เอ็ม อี Shipping บริการส่งสินค้าระหว่างประเทศ รับถึงที่ทั่วไทย ส่งไกลทั่วโลก โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด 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 เจ็ด
ครับกลับมาสู่ช่วงที่สามของรายการนะครับช่วงนี้อาจารย์หลุยยังอยู่กับเราด้วยนะครับนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ เอส เอ็ม เอส นะครับหลั่งไหลเข้ามาเยอะมากๆนะครับคุณนุ้ยจะเป็นคนที่สกรีนนะครับแล้วมาดูว่าวันนี้คำถามเด็ดๆของเรามีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณนุ้ยครับ
จะบอกว่าสัปดาห์นี้คำถามเยอะมากเลยค่ะแต่นุ้ยคัดมานะคะสามอันดับคำถามที่ยอดฮิตสำหรับสัปดาห์นี้มา
ครับ ครับ
ตอบให้ท่านผู้ชมได้คลายความกังวลใจกันเลยค่ะเริ่มกันเลยไหมคะอาจารย์สำหรับคำถามแรก
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตอบแล้วให้อาจารย์หลุยช่วยด้วย
โอ
ครับ
นะครับโอเค
เคค่ะเยี่ยมเลย
ได้ครับ
ครับ
วันนี้
ครับ
เริ่มคำถามแรกกันนะคะมี
ครับ
คุณนฤมลนะคะจากจตุจักรกังวลใจเข้ามาว่าขายได้แล้วแล้วถอนเงินกลับมาเมืองไทยทำยังไงคะอาจารย์
อ๋อ <laughs> เรื่องของการถอนเงินกลับเมืองไทยเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกคนที่ทำ eBay เนี่ยจะต้องมีธนาคารชื่อว่า PayPal อยู่ด้วย
มี PayPal
นะครับการลงทะเบียน eBay ต้องลงทะเบียน PayPal ไปด้วย
ค่ะ
paypal ดอท คอม ตรงนั้นแค่คุณไปใส่ชื่อไว้นะครับใส่เบอร์บัตรเครดิตไว้คุณก็สามารถมี PayPal ตัวเอง
อืม
นะครับเงินจะมาอยู่ใน PayPal นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าเกินสิบเหรียญคุณสามารถถอนกลับเมืองไทยได้เลยนะครับโดยเข้าไปคลิกปุ่มถอนเงินนะครับแล้วเขาจะพาคุณไปตลอดแนวทางเลยพอถามถึงเรื่องของเบอร์บัญชี
อืม
ให้เตรียมสมุดบัญชีไว้เลยอันนี้หลายคนเตรียมไว้ล่วงหน้าเลยนะครับนะล่วงหน้าแล้วนะครับนะแล้วก็พอใส่เบอร์บัญชีเสร็จปั๊บใส่ยอดเงินปั๊บแค่คลิกบอกว่าโอเคนะครับภายใน
ค่ะ ล่วงหน้าแล้วใช่ไหมคะ
สามถึงห้า วัน
เงินถึงเราเลยใช่ไหมคะ
ก็ มาอยู่ใน เอ ที เอ็ม ของเราเลย
อ๋อเยี่ยมเลยอาจารย์หลุยคะแล้วการสมัคร
นะครับ อ่า
PayPal มีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
สมัครฟรีครับ
ฟรีนะคะ
ไม่มีค่าใช้จ่าย
ฟรีครับ
โอเค
แล้วก็ถอนเงินกลับมาเนี่ยถอนให้คนนามสกุลเดียวกันได้ถึงสิบบัญชีด้วยกันไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
อ
แล้วคู่สมรืสหรือบุตรนะครับ
ม
ตอนที่ถอนมาเนี่ยเขาจะถามเลยว่าเข้าบัญชีไหน
ใช่ใช่เราเลือกได้เลยแบงค์แบงค์อะไรก็ได้
นะครับก็เลือกเลย นะครับ ครับแต่อย่างอย่างผมเนี่ยจะโอนให้อาจารย์หลุยไม่ได้นะครับเพราะคน
ในประเทศไทย นะ
เพราะอะไรคะ
นามสกุล คนนามสกุลกันครับ
อ๋อ
ผมผมจะเปลี่ยนนามสกุลนะ
อ๋อ
เป็นศรีนครินทร์
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ
ไม่ไม่ดีอะค่ะ
ไม่ยอมครับไม่ยอม
โอเคครับคำถามต่อไปเลยครับคุณนุ้ยครับ
การถอนเงินกลับมาเมืองไทยยังไงก็นะคะเรียบร้อย
ครับ
ปลอดภัย
แล้ว
ครับ
ครับ
ปลอดภัยใช่นะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูคำถามที่สองเลยค่ะว่าอายุเท่าไหร่นะคะอาจารย์ถึงจะเริ่มทำธุรกิจบน
ครับผม
eBay ได้ทำได้ทุกเพศทุกวัยไหมอย่างนี้ค่ะเป็นคำถามจากคุณกัญญาณัฐจากเชียงใหม่ค่ะมาไกลเลย
ครับจากเชียงใหม่นะครับ
อืม
ค่ะ
บอกได้เลยนะครับว่าการทำ eBay เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับจะทำ eBay ต้องอายุสิบแปดขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
สิบแปด
แต่ปรากฏว่าหลายท่านมาเจอน้องๆที่ชมรมเราสิบสี่ สิบห้าก็ทำ eBay ได้อาจารย์ห
ใช่
อืม
ลุยแกมีทริคเดี๋ยวให้อาจารย์หลุยบอกดีกว่าว่าทริคคืออะไรนะ
ก็
อืมเดี๋ยว
ครับอาจารย์ครับ
ก็คือเราใช้เอ่อ account ของคุณพ่อคุณแม่แทนเราเรียกว่า
อ่า
โนมินีเลยนะครับ
ครับ
ก็คือเอา
โนมินีนี่คือไม่มีหนี้
เอ่อ no ไม่ไม่มีนี่อ่าอ่า
โนแปลว่าไม่แล้วก็หนี้ไม่มี อ่าเลยครับ
ไปไม่
ครับ
ไม่ใช่ครับเอาต่อเลยครับต่อเลยครับ
ถูกเลย
no nominee นี่เอ่อหมายความว่าเราใช้ account คนอื่นนะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าอายุไม่ถึงสิบแปดนะครับเราก็ใช้ของคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองแทนได้นะครับครับ
ครับ
อืม
แล้วก็
ก็
ถอนเงินกลับมาก็กลับมาให้ลูกได้เพราะเรานามสกุลเดียวกันอยู่แล้วนะครับครับ
ค่ะ อ๋อเยี่ยมเลย
ครับเห็นไหม
ค่ะก็ง่ายๆนะคะถ้าใครอยากจะเริ่มธุรกิจกับ eBay บางทีเราอาจจะอายุถึงสามารถทำได้แต่ว่าไม่เหมาะแล้วรู้สึกว่าคอมพิวเตอร์อาจจะไม่ไหวอย่างนี้ให้ลูกให้หลานสามารถทำได้นะคะโดยใช้ชื่อของเราเป็น
ครับ
Account ค่ะ
ครับ
ใช่
ทีนี้คำถามที่สามนะคะ
ครับ
มาดูว่าการส่งสินค้าไปต่างประเทศนะคะอาจารย์ส่งช่องทางไหนคะแพงไหมแล้วก็ปลอดภัยไหมเรียกว่าจะถึงลูกมือลูกค้าไหมคะคือกังวลใจเรื่องนี้การจัดส่งคำถามนี้จากคุณปิยะกรุงเทพค่ะ
ครับ ครับ ครับเรื่องการส่งของใน eBay เนี่ยหลายคนเข้าใจว่าการส่งออกเนี่ยต้องไปที่คลองเตยไม่ใช่นะครับ
ค่ะ อืม
สามารถส่งผ่านทางไปรษณีย์ได้ไปที่ไปรษณีย์ไทยแถวบ้านนะครับตรงนี้ไปบอกที่เคาน์เตอร์ได้เลย
อืม ค่ะ
ว่าเราอยากจะส่งกองนี้หรือซองนี้ไปอเมริกาเขาจะทำการชั่งน้ำหนักแล้วก็บอกราคาเรามาเราแค่จ่ายตังค์ปั๊บเรียบร้อยเลย
อ
ก็
นะครับง่ายมากๆนะ
ืม
เทคนิคง่ายๆหนึ่งกรัมหนึ่งบาท
ครับ อ๋อมี
หนึ่งกรัมหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งกรัม
สูตรมีสูตร
บาท
หนึ่งบาทนะครับแล้วก็ถ้าจะส่งแบบประหยัดก็คือส่งพัสดุย่อยซึ่งพัสดุย่อยทางอากาศเนี่ยไม่เกินสองกิโลนะครับ
อ่า นะครับ ครับ ครับ
ครับ
ก็ตรงนี้เนี่ยบางคนเดี๋ยวนี้มีเทคนิคใหม่นะครับบางคนส่ง เอส เอ แอล
ว้าว
เอส เอ แอล เขาบอกว่าถูกกว่าด้วยซ้ำไปแล้วก็ถึงใกล้เคียงกัน
อืม
ครับ
ครับ
อันนี้คือบริการไปรษณีย์ไทยไหมคะอาจารย์
ใช่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากแบบว่าด่วนเร็วอะไรก็จะเป็น
ไปรษณีย์ไทยครับ
ดี เอช แอล FedEx ได้ อี เอ็ม เอส ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
เรียกว่าได้หมดเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
จากที่อาจารย์โจและอาจารย์หลุยตอบคำถามเมื่อกี้เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยสำหรับการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจกับ eBay
ร่วมฟังสัมมนาฟรี eBay รวยออนไลน์รายได้หลักล้าน ทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ อาคาร เจ เจ Outlet ชั้น สาม ส่ง เอส เอ็ม เอส สำรองที่นั่งพิมพ์ M แล้วตามด้วยชื่อและนามสกุล แล้วส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า รับจำนวนจำกัด หนึ่งร้อย ที่นั่งเท่านั้น
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะแล้วพบกันสัปดาห์หน้าอย่าลืมนะคะเศรษฐีมองเห็นโอกาสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ